มานั่งทำจิตวัตรประจำวันเด้อ มาฝึกตาย วันพระ พากันมาฝึกตาย เพราะว่าความตาย จะมีแก่เรา สักวันหนึ่งข้างหน้าไม่ช้าก็เร็ว พระพุทธเจ้าว่าไว้อย่างนี้เป็นประจำบอกกับพระอานนท์ อานนท์ หรือถึงความตาย แต่ละวัน มากเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าถามเพื่อให้เกิดความคิดให้เกิดสติ คนเราไม่ชอบคิด ไม่คิดในเรื่องของตัวเองไปคิดเรื่องอื่น มีมาก เพราะมันเป็นกระแสมวลชนตามกัน ตามเขาไม่ได้ตามพระพุทธเจ้าสักเท่าใดนัก นี่คือความจริง ในชีวิตประจำวันของโลกมนุษย์ ความตายเนี่ยมันเป็นของจำเป็นสำหรับทุกคน แต่ไม่คิดไม่พากันคิดเลย กลัวใส่อย่างนี้กลัวตายอย่าว่าพูดถึง เราไปคนละข้างกันเลยไปคนละ ที่ประแดนกันเลยกับคำสอน หรือกับความจริงนะความจริง ใครไม่สอนก็ตามความจริงมันมีอยู่ข้างหน้าคือความตาย ความตายนั่นแหละคือความจริงนี่ คนเราไม่ใส่ใจความจริง ใส่ใจจากของจอมปลอมหลอกลวงนั่นอย่างนี้ แต่มันไม่มีมากแท้อย่างนั้น มีมากเพราะหมู่มันมากเพื่อนมันมาก มวลชนมันมาก ปวงชนชาวโลกทั้งหลายมันมากมันก็หมู่มากลากไปอย่างนี้ ชัดเจนเลย มันสู้พลังมวลชนไม่ได้ มันก็เลยไปเป็นอย่างนั้น สิ่งที่เป็นของจริงไม่อยากคิด ไม่อยากภาวนา ไม่อยากทำบุญก็ได้ทำกุศลก็ได้กุศลคือฉลาด ไม่อยากฉลาด อยากโง่ต่อไป เหรอ ถ้าอยากฉลาดก็รู้จริงตามความเป็นจริงไว้นะ วันหนึ่งข้างหน้าไม่ช้าเร็ว เราจะได้พลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลาย มีลูกหลานญาติพี่น้อง เบื้อนบ้านเรือนทรัพย์สมบัติ สมบัติพัสถานนี่ภาษาพูดที่มันคล้องจองกัน แต่คิดไว้อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราได้ศึกษาหาความรู้ที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าให้หาความรู้อย่างนี้เนี่ย หาความรู้อย่างนี้เด้ออย่างนี้บ้างเด้อเพราะมันเป็นความจริง ความรู้อย่างนี้มันจำเป็นจะต้องเอามาใช้ เอามาใช้ทุกคนด้วย จะจนหรือรวยจะสวยหรือขี้เหร่ คนฉลาดหรือคนโง่คน อยู่ในระดับไหนอยู่ในระดับไหน อย่างไร ก็ต้องใช้คือการพลัดพรากจากไป ก็คือตายนั่นเอง คนทั้งหลายที่ตายมา ก่อนเราเราก็เอามาเป็นครูอย่างนี้ เป็นครูผู้สอนคนตายนะมาเป็นครูผู้สอนของคนที่ยังไม่ตายนะ นี่นะฉันจะตายให้ดูอย่างนี้เป็นต้น ฉันตายแล้วนะอย่างนี้ คุณก็เหมือนฉันนะสักวันหนึ่งนี่ นี่จึงได้ชื่อว่าคนตายนะเป็นครูผู้สอนของคนที่ยังไม่ตาย ให้คนที่ยังไม่ตายนี่รู้ ฉลาด ไม่โง่อะไร มันรู้ใช่บ้างฉลาดใช่บ้างนี่ฉันตายให้ดูนี่ดูพากันมาดูอย่างนี้เป็นต้น เรียกให้ชนทั้งหลายมาดูเหมือนพระพุทธเจ้า เหมือนหลวงพ่อชาก็ได้ย่อมาสอน ให้ชนทั้งหลายมาดูความจริงคือมาดูความตายพลัดพรากจากไปนะ มันจำเป็นสำหรับทุกคนล้อมล่ออยู่กับทุกคนเลย วันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่อะไร เป็นคำเหล่านี้เป็นคำสอน คำทักทายปราศัย สะกิดก็ได้ ควักก็ได้ควักข่อยในเด้อควักควักข่อยในเด้อควัก ควักให้มันหูจักให้มันรู้สึกตัวให้มันรู้สำนึก สำนึกผิดอย่างนี้นะ ฉันผิดแล้วคุณผิดแล้วอย่างนี้เป็นต้นผิดอะไร ผิดถึงตายแล้วคุณเอ้ยอย่างนี้นะ มีความผิดถึงตายอย่างนี้ วันนั้นเหรอโอ้วันนั้นแล้วอย่างนี้ ความผิดของเราของคุณของฉันไม่ใช่น้อยนะ ผิดถึงตายอย่างนี้เป็นต้น เหตุนี้คือ พัวพันอยู่กับความจริงใกล้ชิดอยู่กับความจริง ภาวนาให้มันรู้จริงตามเป็นจริงเห็นจริงตามเป็นจริง ให้มันคุ้นเคยบ่อยๆเนืองๆมันจึงจะเป็นผู้รู้ผู้เข้าใจ ผู้ฉลาดผู้ใหญ่ผู้ได้รับการศึกษาอย่างนี้ คนเรามันไม่ไปไหนหรอก ฉลาดไปเถอะรวยไปเถอะอย่างนี้นะ มีภูมิฐานไปเถอะอย่างนี้นะ เป็นหลักผู้หลักผู้ใหญ่ไปเถอะมียศถาบรรดาศักดิ์ไปเถอะ มีตำแหน่งไปเถอะ มีวาสนาบารมีไปเถอะ คุณ มีความผิดอยู่พอนี่นะ คุณจะไม่ไปทางโน้นนะไปทางไหนมันก็ไม่พ้นหรอกเพราะ ความผิดของคุณมีอยู่เต็มตัวเต็มอัตราเลยอย่างนี้นะ ความผิดอะไรของผมความผิดคือตายคุณต้องตาย นี่เราความผิดอันยิ่งใหญ่ <coughs> ผิดทุกคน ผิดทุกคนเหรอทุกคนเลย เตรียมตัวไว้อย่างนี้เป็นต้น ไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่ง ไม่อาการใดก็อาการหนึ่ง บางทีก็ง่ายบางทีก็ลำบากมากก่อนจะตายอย่างนี้นะ มีความทุกข์ทรมาน ในตัวเอง เจ็บป่วยไข้ นอนอยู่บนเสื่อบนหมอน นอนอยู่บนตั่งบนเตียงนอนเกียกขี้เกียกเยี่ยวตัวเองนะ วุ่นวายไปหมด เหม็นหึงไปทั้งบ้านทั้งเรือน เวลามันเกิดสกปรกขึ้นมาเนี่ย คนข้างเคียง ลูกหลานญาติพี่น้อง ก็กระทบได้รับความกระทบกระเทือนไปด้วยเห็นไหม อยากไปด้วยยุ่งไปด้วยเนี่ย มันเกิดมาเนี่ยมีทุกข์มากเท่าไหร่ลองคิดดูสิเนี่ย สนุกนักหรืออย่างนี้นะ น่า รื่นเริงเบิกบานนักหรือชื่นใจนักหรือชอบใจนักหรืออย่างนี้นะ ถามตัวเองดูสิถามคนอื่นดูสิ นี่เราเกิดมาเป็นอย่างนี้แหละ ดีนักหรือชอบนักหรือ ฉันว่ามันไม่ชอบนะมันไม่ชอบชอบแต่จะให้เกิด ความทุกข์ระทมทั้งหลายไม่ชอบไม่เอาแต่คุณต้องได้คุณต้องไปเจอสักวันหนึ่ง ฉันก็ต้องเจอคุณต้องเจอพบเข้าให้ได้สักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว นี่คือการภาวนาตรงๆนี่แหละฉลาดนี่แหละกุศล คุณจะเอาแต่บุญนะมันจะบาปซะอีกนี่เอากุศลกุศลคือปัญญากุศลคือฉลาด กุศลคือรู้จริงตามเป็นจริงนั่นตัว เอาแต่บุญเอาแต่บุญมันเห็นแก่ตัวมันจะเอาบุญ ไม่จะถูกดอกเอาบุญนั่นอย่างนี้นะ เห็นแก่ตัวปกป้องตัวโอ้ตัวเองนั่นนะ คิดว่าตัวยังดีอยู่ คิดว่าตัวยังไม่เก็บดอกยังไม่ป่วยยังไม่ไข้ดอกยังห่างไกลอยู่อย่างนี้มันโอ้ตัวเอง มันปกป้องตัวเองห่อหุ้มตัวเอง ไม่คนอื่นมองเห็นไม่ตัวเองแหละมองเห็นตัวเองด้วยนี่นะ ว่าตัวเองอย่างไรอยู่อย่างไรไปยังไงจะไปทางไหนอันนี้มองไม่เห็น มันปิดหูปิดตาตัวเองเนี่ยคนอื่นไม่ปิดก็ไม่ปิดตัวเองซะอย่างนี้ ปิดหูคือไม่ได้ยินปิดตาคือมองไม่เห็นนี่นะ ท่านปิดหูปิดตาตัวเองนี่คนเรานี่นะ ภาษาธรรมะมันปันนั้น แต่มันจริงของท่านนะมันซาบซึ้งของท่านลึกซึ้งของท่านนะ ไม่ใช่หัวเราะนะ ไม่ใช่ประมาทนะไม่ใช่ลบหลู่ ไม่ใช่ดูถูกนะธรรมะมันของจริงนะ จะบาปมากกว่าเก่าซะอีกนี่ อย่าทะนงตัวนะอย่าพยองนะอย่างนี้นะ พยองพองขน ร่าเริงคิดว่า ตัวเองยังไม่ตายตัวเองยังห่างไกลตัวเองยังไม่ทุกข์ไม่ยาก ระวังระวังให้ดีสักวันหนึ่งจะไปเจอนั่น อย่าเหิมเกริมอย่างนี้เป็นต้น อย่าเหิมเกริมในตัวเองอย่านะอย่างนี้นะ มันจะไม่ฉลาดนะจะโง่นะ จะไม่เข้าใจความจริงนะอย่างนี้ จะไม่ความรู้จะไม่มีความรู้ที่เหมาะสมถูกต้องนะอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าก็ว่าไว้ บ่อยๆเนืองๆเทศไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องจำเป็นกับทุกคน แต่ทุกคนก็ไม่เอาใจใส่ เอาใจใส่น้อยขวนขวายน้อย พยายามน้อยอย่างนี้นะ เอาจริงกับเรื่องเหล่านี้น้อยน้อยนักแทบจะไม่มี น้อยขนาดน้อยน้อยจนจะมองไม่เห็นแทบจะไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนี่ เหมือนกับว่า มีคนเดียวนั่งเจ้าคออยู่นี่เหมือนกับวันนั้น ตรงนั้นไม่มี มีกี่คนนี่มีคนเดียวนั่งเจ้าคออยู่นี่ตอนนี้ ที่จะมาสนใจธรรมะธัมโม สนใจ กุศลนะสนใจความถูกต้องนี่สนใจความถูกต้องยิ่งใหญ่จริงๆคือความถูกต้อง มันไปสนใจแต่เรื่องไม่ถูกต้อง เรื่องถูกต้องไม่ค่อยให้เกียรติไม่ค่อยสนใจนี่ ลืมตัวลืมตัวเองนี่แต่คนลืมตัวใช่ไหม คนลืมตัววัวลืมตีนอย่างนี้ เป็นต้นตัว นั่นเป็นงั้น เกิดมาอย่า ลืมตัวนะเนี่ย วัวมันลืมตีนลืมตีนเขาจะเอาตีนมันไปต้ม ไปทอด ไปลาบไปแกงไปสู่ลูกสู่เมียกิน สู่ลูกสู่หลานกิน มึงลืมเหรอวัวอย่างนี้นะวัวลืมตีน เขาเลี้ยงไว้นี่คิดว่าเขารักมึงเหรออย่างนี้ วัวลืมตีน หน้าหัวดังหาก เขาหาหญ้าหาเฟืองหาอะไรมาให้มันกิน เอ้ยมาไปวัด ไปไม่ได้ยุ่งกับวัวว่าหาวัวเขา เลี้ยงวัวอยู่หลายตัวหาหญ้ามาให้วัวก่อนเขาว่า วัวมันลืมตัววัวมันลืมตีน มันคิดว่าเจ้าของนั่นรักมันเห็นไหม นั่นแหละวัวมันลืมตีน ลึกไปกว่านั้นมันคิดหรือเปล่าว่า มันภาวนาหรือไม่เนี่ย นะคืออะไรเขาจะกินเลือดกินเนื้อกินทั้งหมดอะไรกินได้กินหมด แม้แต่กระดูกอ่อนมันก็กินแม้แต่ขี้เพี้ยมันก็กินเห็นไหม ไม่เหลือหรอก มันของเล่นนี่เล่นกับมันดิมนุษย์นี่เอาดิเล่นกับมัน มันจะเอาให้ตายสักวันหนึ่ง คิดว่ามันเลี้ยงไว้ดีคือว่ามันเรียกหรือคือคิดว่ามันรักเหรอ มันโอ้คิดว่ามันรักตัวเหรอ หน้าหัววัวเอ้ยวัวลืมตีนอย่างนี้ใช่ไหม ภาวนาซะบ้างสิ นั่นน่ะเล่นเลยเล่นกับคน ถ้าเล่นกับมนุษย์มันก็ยังชั่วหน่อยนี่นะ แต่มนุษย์ก็หายากอีกเอาที วัวมันเล่นแต่กับคนมันไม่เล่นกับมนุษย์ มันเล่นกับมนุษย์ไม่ได้เพราะมนุษย์มันมีน้อยเห็นไหม มีแต่คนน่ะมันมาก คนคือโคเลไปทั่วทีป ไม่เอาอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มีศีลไม่มีธรรมไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีความเมตตาอะไรอย่างแท้จริงใจมันไม่สูงมันจะเป็นมนุษย์ได้ไงเป็นแต่คนนะ เป็นมนุษย์เป็นได้ที่ใจสูงใจไม่สูงจะเป็นมนุษย์ได้ไง มันเป็นได้แต่คนเล่นดิเล่นกับคน มันไม่กินแต่เนื้อแต่หนังมันกินหดขี้เพี้ยมัน มันจะกินมึงมึงรู้เหรอ วัวเอ้ยอย่างนี้ตัว เรียกว่าวัวลืมตีน คนนี่ลืมตน ลืมตนลืมตนคือลืมแก่ลืมเก็บลืมตาย พอเก็บป่วยไข้ ไม่อยากได้ทุกคนไม่อยากเป็นไม่อยากเอา ไม่อยากเอาคิดว่าฉลาดเหรอไม่อยากเป็นคิดว่าฉลาดเหรอ ไม่อยากป่วยอยากไข้ไม่อยากเป็นโรคนั้นโรคนี้ คิดว่าฉลาดเหรอ ฉลาดเหรอนั่น โง่ต่างหากเหรอตัว ไม่อยากเป็นโรคนั้นโรคนี้ เก็บหัวเป็ดท้อง โรคมะเร็งโรคอะไร เบาหวานความดันไขมัน อะไรต่ออะไรไม่อยากเป็น คิดว่าฉลาดเลยไม่อยากเป็น ถ้าดีกว่าเหรอยอมรับนั่นฉลาดกว่า เพราะอะไรคุณหลีกไม่ได้หรอกคุณหนีไม่พ้นหรอกเนี่ย เห็นไหมเวลาคนตายเขามีตาลปัตรเสียน เห็นไหม อันนี้ไม่พ้นนะเห็นไหม โอ้อันนี้ไม่พ้น มันหนีไม่พ้นหรอกอย่างนั้นหนีไม่พ้นหนีไม่พ้นเนี่ย มันเป็นธรรมชาติ ไอ้ปราชญ์บัณฑิตผู้ฉลาดก็หาวิธี สอนที่ปากก็สอนแล้วเขียนไว้หนังสือก็เขียนแล้วเอาไปเขียนไว้ตาลปัตรเองเห็นไหม เขียนตาลปัตรบังหน้าไม่ใช่บังหน้าดอกบังไว้ บังไว้เพื่อให้คนมองเห็น ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น หนีไม่ที่ไม่พ้นฟื้นไม่มีแค่นี้นะ ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นว่า ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเสียนตบัดเสียนเห็นไหม เอามาบังหน้า บังโชยคู่ที่สอนพวกนี้ทำไงจะสอนมันตะบังแค่นี้นะ หาวิธีสอนมัน มันจะไม่โง่นักนี่ให้มันอ่านซะบ้างอย่างนี้นะ นั่นเห็นไหม นั่นคือปราชญ์บัณฑิตฉลาดผลิตขึ้นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อเขาต่อเราต่อชาวบ้านต่อชาวโลกทั้งหลาย มันชอบนักชอบที่จะมางานศพ มันแห่แหนแตนแดกันมา แต่พ่อแม่ญาติพี่น้องตาย อยู่ต่างประเทศอยู่มุมโลกไหนมันก็ชวนกันมาเชิญกันมาแม่ตายแล้วพ่อตายแล้ว สามีภรรยาป้าลุงตายแล้วมาพวกเรา ดีดีให้มันมา มาอะไรมาช่วยเหรอ มันช่วยไม่ได้หรอก มันมาแล้วดีแล้วเอาตาลปัตรเขียนขึ้นเขียนไว้ หน้าตาลปัตรบัง พระก็ไปนิมนต์ไป ทุกคืนอย่างนี้ไปนะ ตอนเช้าก็ไป <laughs> ตอนกลางคืนก็ไป เวลาจะเผาเอาไปหลายๆนั่นคือปราชญ์บัณฑิตผู้ฉลาด ท่านพัฒนาให้เป็นในทางถูกต้องและเหมาะสมเห็นไหม นั่นฝีมือของนักปราชญ์ฝีมือของฝีมือของผู้ฉลาด หาวิธีสอนสัตว์โลกทั้งหลายตัว เวไนยสัตว์เห็นไหมสัตว์โลกทั้งหลาย สอนที่ไหนเอาสอนไว้ที่ตาลปัตรนั่นเอาบังไม่ใช่บังหน้าไม่ใช่พระอายดอกพระนี่แหละฉลาดอย่างนี้นะ รัฐบาลว่าบังผินทั้งนี้เดี๋ยวออกเด้อผินนั้นผิดเด้อครูบาเป็นนะ ครูบาบวชใหม่ไม่รู้จะไม่รู้ผินตาลปัตรไปทางไหน ก็ผินออกไปทางนอกเนี่ยมันอ่าน ตอนเช้าก็ผินตอนให้ศีลเนี่ยว่าผินไป ตอนชักบังแต่คนก็เอามาผินหน้าตาลปัตรไปให้มันเห็นให้มันดู ให้มันในหูในตามันซะบ้าง ทำไมมันหยาบแท้ทำไมมันอึงแท้วะท่าน ทำไมมันปึกแท้ทำไมมันหนาแท้วะท่าน มนุษย์โลกเลย กูจะ ตาลปัตรโขกหัวมันได้วะท่าน หมกบันหนึ่ง โอ้กูตาลปัตรโขกหัวมันซะเนาะวะท่าน คือกันกับ นิทานก็ว่า โอ้กูติฝาบาทโขกหัวเหมือนว่าท่านพระบิณฑบาต มันไปขอนั่นขอนี่ขอของดีในหลวงพ่อโอ้มึงมัน ล้อเล่นกูฝาบาทโขกหัวว่าซะเนาะว่าท่าน นั่นเห็นไหม นั่นเอามาปั่นนั่นแหละโง่อะไร มันไปขอของดี นั่น มันไม่รู้ด้วยของดีมึงไม่มีของดีมึงอยู่ได้ยังไง ที่ขอคนอื่นอะไรของดี มึงตามึงก็ดีเนี่ยหูมึงก็ดีปากมึงก็ดีแขวมึงดีตัวมึงยังกินอาหารกลืนลงท้องได้ มึงยังไปขอของดีจากผู้อื่นมึงโง่หรือมึงฉลาดเนี่ย เห็นครูบาอาจารย์เห็นหลวงพ่อหลวงตาที่ไหนไม่ได้ขอของดีเท่านั้น มันฉลาดเลยอย่างนั้น ขายขี้หน้าขายความโง่ของตัวเองยังไม่รู้นะ เป็นหลักเป็นใหญ่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นด็อกเตอร์ปริญญาทั้งนั้นเห็นไหม เป็นด็อกเตอร์ปริญญาโทหลวงพ่อมาแล้วก็ดีขอของดีหน่อยว่างั้น นั่นหรือด็อกเตอร์ นั่นหรือปริญญา นั่นหรือความฉลาดนั่นหรือความรู้ที่เหมาะสมและถูกต้อง ฮะ ไม่อย่างนี้ด้วย เป็นเองแหละ เพราะนั้นคนนี่ลืมตัว ลืมตัวก็คือลืมตาย ผมต้องฝึกภาวนา ภาวนาหาความตาย ไปหาแต่เงิน หาแต่รวยหารวยหารวยเอาแต่รวย ลืมตัวไหมจะเอารวย มึงได้หรือรวยนะอย่างนี้นะ มึงเห็นพ่อมึงตายมึงเห็นแม่มึงตายไหม มึงเอาอะไรให้พ่อให้แม่ แล้วพ่อแม่ไม่แบ่งอะไรให้มึงเหรอเอาไปด้วยหมดเหรอ เนี่ย คิดไหมอย่างนี้ หัวคิดมีไหมมึงมีหัวคิดไหมมึงคิดได้บ้างดิ พ่อแม่มึงเอาอะไรไปบ้าง รวยนักเหรอที่ดินเท่านั้นที่นาเท่านั้นเงินเท่านั้นล้านเท่านั้นแสนพ่อมึงนั่นแม่มึงนั่นเอาไปด้วยเหรอ นั่น โอ้เงินทิ้งไว้ในนี่ มันของเขาหรือของพ่อของแม่มึงเหรอถ้าของพ่อของแม่มึงก็เอาไปด้วยสิเวลาตาย เอาไว้ทำไม ให้มันรกบ้านรกเมือง หามไปด้วยสิ พูดมาไม่รู้เรื่องอะไรนี่เอาละพอเอวังก็ไม่ด้วยประการชนิด